เวนะตวาสัพเพ อุปัฏฐเวย ติจิ ตามิวาปุรา วาสนะนามิหังวเร วันตปัญจสานินามามิสิรสา หังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะมังภะโต สุขโตวิโมตโต อาราเสตาสาติสังฆา ติกัมมัง จะภะวา ปัตตนาเตวิภูภะคะวะโต ปาติธัมมวินัย ติ อเตตยาจักขุมาเกตราชาเวสวานโน จังจะวินา ย จะ เต สัมโมทัสสุ วิหัสสนาเวสา สันติกโตสุเจโน โหตุสัพพังกา จะวินัสเมตุสัพพังสันติวิโย สวา วิยังกโรติสังตุเสสะตวสังโฆเตนะพุทธัสสะ สเอ เกสติสัตตสหัสสานิยมานิสิรสา โน พุทธัมมัสสวะ เสวะเตนิทัสสะ ตนาเต สสะ สวะ พุทธยสุวาทิโหตุสัพพะเสวนา สังฆานัง ธัมโมตัมมัง โยปเตสวะโส จัตุเตจะ ปุญญุปาทา วิตา อมตังปณิตังยถาสมา สยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิปิติยาปิ มหิตายสา วะ เนนะ
ต่อไปนี้ ขอพวกเราทั้งหลายการเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในโอกาสวันอาสาฬหบูชาที่เวียนมาถึงนี้ ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วต่อไปนี้ช่วงเวลาน้อยนิด นะที่ใช้เวลาน้อย ก็เนื่องด้วยว่า หลวงพ่อได้เข้ารับ พระราชทานพุ่มเทียนจำนำพรรษาอย่างที่ทราบเห็นเบื้องหน้า ก็เพิ่งเดินทางกลับมาเพิ่งเสร็จภารกิจนะ ก็ วัดวีระโชติอันดับที่150นะจำเลขให้ดีนะ150นะ ไม่ใช่บอกหวยนะ เลขอันดับที่เข้ารับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ต่อไปนี้ขอพวกเราตั้งใจ เจริญจิตภาวนา เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ในวโรกาสที่พระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าได้ถวายพุ่มเทียน จำนำพรรษามาเพื่อ ถวายแด่พระสงฆ์ในอาราม ได้ใช้จำพรรษาใน ครั้งนี้ ก็ขอพวกเราตั้งใจฝ่ายพระสงฆ์สามเณรญาโยม ได้เจริญจิตภาวนาสืบต่อไป กำหนดสติไว้ที่ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก พอสังเขปแก่กาลเวลา เพื่อระลึกถึงคุณของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์นั้น ได้ทรงพระกรุณาธิคุณอันหาประมาณมิได้ ได้ออกโปรดสัตว์แสดงธรรมเป็นกันแรก ที่เราได้สวดสาธยายไปแล้ว เพราะวันนี้ เป็นวันที่พระพุทธองค์นั้นได้ประกาศพระสัทธรรม มีบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นต้นเป็นกันแรกของโลก และในวันนี้ก็เกิด องค์แห่งรัตนตรัยครบทั้งสาม คือพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ เมื่อทรงแสดงแล้ว มีผู้ที่ได้บรรลุมรรคผลคือพระโกฏัญญะ อัญญาโกฏัญญะ ได้บรรลุ ดวงตาเห็นธรรมในกันนี้ เพราะวันนี้จึงเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนา เป็นวันสำคัญของพวกเราทั้งหลาย ที่เรามีรัตนตรัยครบสามประการดังกล่าวมาแล้ว และเป็นวันที่เป็นมหามงคลยิ่งของวัดวีระโชติ ของเรา และเป็นวันมงคลอีกหลังจากการเวียนเทียนเราก็จะมีการไปหล่อพระมหาราช ตามแบบฉบับโบราณอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่ทำไว้ หลังจากเวียนเทียนเสร็จถ้าเราไม่รีบไปไหนก็ไปร่วมกัน ลำดับนี้ก็ขอยุติใช้เสียง ให้เจริญสมาธิพอสังเกตแก่กาลเวลาก็จะให้สัญญาณบอกเลิกสืบต่อไป ก็ขอให้เราเริ่มปฏิบัติได้